สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแม่หมอณิศาอีกนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นแบบ Random ก็คือแบบสุ่ม เพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาเจอคลิปนี้เนี่ยไม่ใช่ความบังเอิญนะคะ เราจะมาดูว่า คบกันมานาน เขามีแผนการอะไรบ้างมั้ยนะ ดูสิคะงั้นเรามาดูกันก่อนว่า โอเค เรามาดูกันก่อนว่า คบกันมานานเนี่ย เขามีโครงการอะไรกับเราบ้างมั้ยนะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานก่อนนะคะว่าอันนี้ใช่พลังงานของคุณไหม ถ้าใช่ก็จะได้ฟังกันต่อค่ะ ณ ตอนนี้ คบกันมานาน เขามีโครงการอะไรบ้างหรือยังนะ ณ ตอนนี้พลังงานของคุณก็คือว่า คุณเนี่ยเริ่มมีความรู้สึก สับสนไม่แน่ใจ เริ่มจะเครียด เริ่มจะคิดมากแล้ว ว่าโอเคนี่คบกันมาตั้งนาน ตกลงเขา จะยังไงกับเรากันแน่ เพราะว่า คบกันเจอกันก็เป็นปกติทุกวันไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเลย แล้วเขาก็ไม่ได้มีท่าทีอะไร เลย ไม่ได้มีเพิ่มความโรแมนติก หรือว่าอะไรให้เราได้รู้สึก เขาเรียกอะไรให้เราได้รู้สึกว่าโอเคมันเริ่มจะมีแนวโน้ม ไป ตามอย่างที่เราคิดแล้วจนเราเริ่มคิดว่าเอ๊ะหรือว่าเราจะลองห่างเขาไปสักพัก หรือเราจะลองแยกไปทำงานที่อื่นหรือว่า ให้ห่างไกลกันดูว่า มันจะเป็นยังไงเพราะว่าเรารอดูเนี่ยเหมือนกับว่าถ้าเขาไม่ตัดสินใจเนี่ย เราก็จะตัดสินใจละ ว่าเขาจะยังไงกันแน่ เพราะฉะนั้นตอนนี้พลังงานของคุณก็คือดูว่าเริ่มมีความกังวลใจเริ่มจะคิดมากเริ่มจะเครียดแล้วเหมือนกันเพราะว่าไอ้ที่คบกันอยู่เนี่ยหรือว่าคบกันนานจนเขามองไม่เห็นคุณค่าของเราหรือเปล่าหรือว่ายังไงใช่ไหมคะถ้าเรามาดูกันต่อไปว่า คบกันมาตั้งนานเนี่ยเขามีโครงการอะไรในใจ บ้างไหมนะ เรามาดูกันว่าณตอนนี้ตัวเขา คิดอย่างไรนะคะ ถ้าตอนนี้ตัวเขาเนี่ย คิดหลักๆในเรื่องของการทำงานการเก็บเงิน การวางแผนสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่นะคะ แล้วก็ยังไงอีกคะ เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเขามองว่าเรื่องของความมั่นคง เรื่องของการงานที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็จะเป็น ส่วนประกอบสำคัญในเรื่องของ การมีชีวิตคู่หรือว่าการใช้ชีวิตต่อไปในภายภาคหน้า เขาต้องการประสบความสำเร็จณตรงนั้นก่อน แล้วยังไงอีกคะ เพราะฉะนั้นณตอนนี้สิ่งที่คุณเห็นก็คือเขาจะมีความมุ่งมั่น ตั้งใจกับเรื่องของการงานกับเรื่องของการ brainstorm เรื่องกับเพื่อนๆเรื่องของ ออกแนวว่าเพื่อการเรียนรู้เพื่อการศึกษาเพื่อการทำงาน ซะมากกว่าจนแทบจะไม่ค่อยมีเวลาที่จะมา ไม่ค่อยมีเวลาให้คุณเลย เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับเรื่องราวที่มันเกี่ยวกับตัวเขาเกี่ยวกับการงานของเขาเกี่ยวกับเพื่อนๆของเขา ซึ่งทีนี้เราเมื่ออยู่ในสถานะว่าเราก็คบกันมานานเราก็เริ่มจะมีความ กังวลใจความไม่ค่อยสบายใจสักเท่าไหร่ แต่ทีนี้เมื่อไพ่ ขึ้นมาแบบนี้เราก็จะเห็นได้ว่าก็น่าจะอีกไม่นานนะคะ ที่เขา จะต้อง มีความพร้อมแล้วก็คิดที่จะแต่งงานเป็นเรื่องเป็นราวกับคุณแน่นอน ดีไม่ดีเขาอาจจะมีการวางแผนอะไรของเขาไว้ในใจแล้วซึ่งบางทีเขาอาจจะคิดว่าคุณน่ะรู้ แต่เผอิญ เราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะเราหรือว่าเราอาจจะพอรู้แต่เราก็ไม่มั่นใจว่าจะใช่หรือไม่เพราะว่าเขาไม่เคยบอกกล่าวอะไรเรามาเลย เขาไม่เคยแสดง คือไม่เคยพูดออกมาชัดเจนว่าเขาคิดยังไงเขารู้สึกยังไงเขาต้องการที่จะอยู่ร่วมกันมีชีวิตคู่ร่วมกันกับเรายังไงใช่ไหมคะ เราก็เลยเริ่มจะกังวลแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาแอบมีใครหรือเปล่าเขาเป็นอะไร มีอะไรยังไงที่แอบปิดซ่อนไว้หรือเปล่าที่มันทำให้เราไม่สบายใจ เราดูกันอีกใบนึงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกใบหนึ่งนะคะ อันนี้ถ้าดูก็คือว่า คุณคิดมากคุณกังวลคุณไม่สบายใจคิดว่าไอ้ที่เขาเงียบๆไปหรือว่าเขาไม่ ได้ทำอะไรให้มันเป็นจริงเป็นจังเป็นเรื่องเป็นราวหรืออะไรขึ้นมาเลยในความรู้สึกของคุณเนี่ย คุณก็เลยเริ่มจะกังวลว่าเขามีใครหรือเปล่าเขายังไงหรือเปล่า จนคุณเริ่มจะคิดว่าหรือว่าคุณเองเนี่ย จะต้อง ห่างกันสักพักรักษาระยะทางหรือว่ายังไงดีแต่ถ้าดูในนี้ตัวเขาเนี่ยมีความมุ่งมั่นตั้งใจว่าจะสร้างตัวจะทำงาน จะเก็บตังค์สักก้อนหรือว่าอาจจะมุ่งมั่นที่จะซื้อบ้านให้ได้ก่อนอะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าอาจจะซื้อรถสักคันหนึ่งก่อนเพื่อที่จะให้มันดูมีความน่าเชื่อถือหน่อย เมื่อเวลาที่เขาต้องการที่จะไป เจรจากับผู้หลักผู้ใหญ่ทางฝั่งคุณ ซึ่งทีนี้ตัวเขาเองถ้าจะว่าไปเนี่ย เขาเนี่ยก็มีความ ไม่สบายใจมีความ กังวลสับสนอยู่เหมือนกัน กลัวว่า ถ้าไปแบบว่ามือ10นิ้วหรือว่าอะไรเนี่ย บางทีเดี๋ยวทางครอบครัวคุณก็อาจจะไม่ยอมรับก็ได้อะไรแบบนี้นะคะ เขาต้องการให้ทุกคนเมื่อเจอเขาแล้วก็คือยอมรับแล้วก็ ยอมยกคุณให้อะไรแบบนี้ค่ะ คือเขานั่นคือความคาดหวังของเขา แล้วเขาก็ยังมีความคิดในใจอยู่เสมอว่า อยากจะมีคุณอยู่ข้างๆ อยากจะกลับบ้านไปแล้วเจอคุณ อยากจะสร้าง เขาเรียกว่าอะไรล่ะ สร้าง ทุกอย่างให้พร้อมเพื่อที่คุณจะได้มีที่อยู่อาศัยที่พักพิง หรือว่าเมื่อแต่งงานกันแล้วคุณอาจจะไม่ต้องทำงานอะไรแบบนี้นะคะ งั้นเรามาดูกันต่อไปว่า กับไพ่อีกสำรับหนึ่งว่า เมื่อแต่งงาน ไม่ได้แต่งงานกันจริงๆแล้ว ความ รักความสุขในคู่ของคุณจะเป็นยังไง คุณก็จะมีความสุขมากนะคะ เห็นไหมคะ มีความสุขกายสบายใจ รู้สึกดี รู้สึก เหมือนกับ มันไม่มีอะไรให้ต้องเป็นกังวลอีกแล้ว เพราะว่าพื้นฐานทางด้านของ ครอบครัวหรือว่าอะไรเนี่ย เขาก็ได้สร้างไว้แล้ว เขาก็เตรียมพร้อมไว้แล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อคุณกับเขาแต่งงานกัน คุณก็จะมีแต่ความสุข ความ สบายใจ ถึงจะมีปัญหาอะไรบ้าง คู่ของคุณก็จะสามารถก้าวข้ามผ่านไปได้อย่างแน่นอนค่ะ คุณทั้งคู่จะต้องมีครอบครัว ที่ดีที่อุดมสมบูรณ์ที่มีความสุขสมหวัง ปัญหาไม่ว่าจะกี่เรื่องกี่ราว คุณทั้งคู่ก็ต้องผ่านไปได้ ด้วยความมั่นคงของตัวคุณด้วยเป็นหลัก เพราะฉะนั้นในความรักครั้งนี้ คุณจะต้องมีความมั่นคงทางด้าน จิตใจให้มากๆนะคะ อย่า ไปคิดมาก อย่าไปกังวลสับสนหรือว่าอะไร พยายามยืนหยัดแล้วก็ มีความเชื่อมั่นให้มากๆ เพื่อที่จะให้ก้าวข้ามผ่านไป เพราะว่าดูว่าณตอนนี้จริงๆตัวเขาเนี่ย รับภาระ หนักมาก หนักมากเลย เพื่อที่จะให้ได้อยู่กับคุณ เพื่อที่จะให้ได้ มีครอบครัวได้แต่งงานอยู่กับคุณ อย่างที่เขาตั้งใจไว้อะค่ะ เพียงแต่ว่าเขาเป็นคนที่พูดไม่เก่งแค่นั้นเอง ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าเมื่อคุณกับเขาแต่งงานกัน จะมีความสุขแค่ไหนอีกด้วยไพ่ออราเคิลนะคะ เพื่อจะได้เป็นแรงผลักดันให้ตัวคุณเองเนี่ยมีความอดทนมากพอ มีความ มุ่งมั่นมากพอ ที่จะผ่านฝ่าฟันทุกอุปสรรคปัญหาเพื่อได้อยู่ด้วยกัน แล้วก็มีความสุขอยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่า นี่เห็นไหมคะ ไพ่ออกมาว่าคุณทั้งคู่เนี่ยเป็นคู่กันมาตั้งแต่อดีตชาติ Someone from your past is returning to your life เห็นไหมคะ บางคนในอดีตชาติของคุณเนี่ย เขากลับมาเพื่อที่จะได้อยู่กับคุณอีกครั้งหนึ่ง กลับมาอยู่ในชีวิตคุณในครั้งนี้อีกครั้งหนึ่ง ไม่ใช่ทุกคนที่จะได้ เห็นไหมคะไพ่ Finance and Career Financial issue are a factor in your love life right now เห็นไหมเขาบอกว่าณตอนนี้เนี่ย เรื่องของการเงินเรื่องของอาชีพเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญ เรื่องหนึ่งเลยทีเดียวสำหรับเรื่องชีวิตคู่ของคุณ เพราะฉะนั้นมันก็ถูกต้องแล้วที่เขาทำส่วนนี้ก่อน เพราะว่าเขารู้นั่นเองว่ามันสำคัญ เพราะฉะนั้นคุณก็ใจเย็นๆนะคะ เดี๋ยวคุณทั้งคู่ก็จะได้ครองคู่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแน่นอน แล้วเรามาดูกันอีกสักหนึ่งใบ Wedding ค่ะ เห็นไหมคะ ในที่สุดคุณก็ไพ่ Wedding ก็ออกมา คุณจะได้แต่งงานแน่นอน ได้แต่งงานได้อยู่ด้วยกัน ได้มีความสุขแน่นอนในคู่ของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นยินดีด้วยกับความรักความสมหวังของคู่ของคุณ หรือว่าของเพื่อนๆที่เข้ามาดู Random ชุดนี้นะคะ เพราะว่าปัญหาที่คุณทั้งคู่จะต้องฝ่าฟันไปด้วยกันเนี่ย ถ้าจะว่าไปแล้ว มันก็ไม่ได้น้อยเลยทีเดียว แต่ว่าขอให้คุณหนักแน่นมั่นคง แล้วคุณจะสามารถก้าวผ่านมันไปได้อย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ขอให้คุณรักเข้าใจและให้อภัยกันนะคะ เพราะว่าทุกอย่างที่มันเข้ามาเนี่ย บางทีมันเข้ามาเพียงเพื่อที่จะเป็นบททดสอบ ให้ดูว่าคุณทั้งคู่จะยังสามารถก้าวข้ามผ่านทุกปัญหามาได้จริงๆหรือเปล่า เพราะว่าถ้าคุณทำได้เนี่ย เส้นชัยความสุขสมหวังที่ปลายทางจะรอคุณอยู่แน่นอน ในชีวิตความรักของคนเราสิ่งสำคัญก็คือการให้อภัยกันนะคะ ให้อภัยอย่างแท้จริง แล้วความรักที่มีความสุขสมหวังจะเป็นของคุณแน่นอนค่ะ ยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็เจอกันในคลิปหน้า ยังไงแม่หมอก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้แม่หมอด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่แม่หมอได้ลงต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ